ขังโดนแข่งเล่มสองนี่ต้องกระชากกระชาก
รั่วหลุดแผงตอนแกอ่านจริงปะเนี่ย ขอวางก่อน
เฮ้ยเหมือนมีเสียงเด็กมาวกเวกวกเฮ้ยอือหือ
เย้ เอาพี่มาเมื่อไหร่
ก็มาเมื่อกี้ไงทำไมอ่ะทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อ นั่นขังโดนแข้งที่ผมซื้อมาโชว์
เฮ้ยซื้อมาโชว์เหรออะไรอ่ะ
โอ้ยข้าสุบุกข้าสุบุก พี่ห้องน้ำ
อ๋อน้ำนู่นนู่นนู่นทางนู้นทางนู้น เฮ้ย
พี่ฝากแว่นหนึ่งอย่าเปิดอ่านนะ
อย่าเปิดอ่านเหรอเฮ้ยแต่ขังโดนแข้งของใหม่นี่ที่ร้านยังไม่มีเลยซื้อมาโชว์นะ
ห้ามเปิด
เออไม่เปิดไว้ใจได้เลยเออไว้ใจได้เลยเออมันก็ ไว้ใจได้ไว้ใจได้อืมไว้ใจได้เออไม่เปิดไม่เปิดยิ่งห้ามนี่เล่มหนึ่งนะครับอันนั้นเล่มสอง <laughs> เล่มหนึ่งเล่มสองอยู่ตรงนั้น อืมไม่เปิดเออได้อืมจะไม่เปิดเอ้ยอยู่ในห้องน้ำนานแล้ว นิดนึงนะขอดมหน่อยเหอะอืมกลิ่นใหม่นี่มันดีจริงๆไม่ได้ซื้อก็ต้องแอบดมของเด็กโอ้โหยโอ้ยขมคอเลยกระตุ้นกระตุ้นอืมเอ้ย เข้าไปนานเหมือนกันนะนี่เทียนครับ
โอ้พี่กระดาษชู่กระดาษชู่
เฮ้ย อาทิชูโอเคโอเคเอาไปเอาไป
จ่ายค่าน้ำปะเนี่ย
เฮ้ยจ่ายดีพูดอย่างนี้ต่อยกันดีกว่า
อ้าวแล้วพี่เอาเทียนมาทำไมอ่ะ
อ๋อไม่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 ได้เอามาทำลายแค่เออเอามาวางเล่นไม่ได้นั่งเทียนอยู่แล้วอย่างเงี้ยเอ้ยขังโดนแข่งเล่มสองนี่ตกกระชากกระชาก ฝากพี่ดูแลก็เสร็จสิครับดมก่อนเลยเว้ยอือขออีกทีนึงเบิ้ลเบิ้ลอ้อยยะ เอาล่ะขอดูด้านในก่อนนะฮะเอาเนื้อเรื่องไปยังไงต่อเลยนะรีบเลยรีบเลยเอออ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคเอาล่ะเก็บแล้ว <laughs> เป็นมนทินเปิดซิงไว้ <laughs> นี่จุดเทียนเวียนวนเออง่ายมากเลยถุงแกงอย่างนี้ก็เสร็จพี่สิ เออถ้าซีนมันนั่นกว่านี้ก็จะไม่เสร็จนะจ๊ะเอาโอเคโอเคเนียนเนียนเนียนไว้เออเนี่ยเนี่ย
โอ้มาแล้วครับลงตูด
โอ้ยลงตูเลยเหรอเอากลับไปเลยเออเออ กลับไป
เออมันคาใจ
คาอะไรไม่ต้องคาขี้ที่นี่แล้วยังมาคาใจได้อีก
เหมือนมีรอยไหม้นะพี่นะ
เฮ้ยไม่มี
เออท่านผู้ชมครับเหมือนมันมีเขม่านะ
เอ้ยมึง ไม่มีไม่เอ้ย
เอ้ย
อย่าขี้ฟ้องไปเฮ้ยบอกว่าไป
เอ้ ย
อืม
นี่แน่เร็วกว่าแสง
เอาเฮ้ยเข้ามาได้ไงวะ
นี่ครับดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งนสท
เฮ้ยออกไปเลยอะไรวะฮะนสทอะไรมั่วแล้วไม่มีแล้วมึงอย่ามั่ว
นักศึกษาไทย
เอาไปด้วยไปด้วย ปักตะไคร้ให้ด้วยนะกดติดตามให้ด้วยจ้ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ กราบขอบคุณถ้าคุณได้แชร์ ครับ